สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ เบื้องหลังการทำงานกับ Saya the Memory Collector ค่ะ วันนี้ซายะได้รับโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับคุณโอริมินั่นเอง ผู้ทำ MV เพลง Thousand and More ที่ซายะเพิ่งปล่อยออกไปนะคะ จะเป็นยังไงมาทำความรู้จักกับคุณโอริมิกันดีกว่าค่ะ โอเค มาเริ่มต้นรู้จักกันกับการแนะนำตัวเบื้องต้นของคุณโอริมิเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณโอริมินะคะ ก็ตอนนี้เป็นสาย PV ค่ะ PV ก็คือย่อมาจาก Promotional Video ค่ะทุกคน ส่วนใหญ่จะรับงาน MV เพลงเป็นส่วนใหญ่ สามารถแวะเข้ามาพูดคุยหรือปรึกษาเรื่อง PV ได้เสมอเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะสำหรับคุณโอริมินะคะทุกคน คุณโอริมินะคะ ตอนแรกที่ซายะได้เข้าไปพูดคุยด้วยเนี่ยก็คือคุณโอริมิน่ารักมาก เป็นกันเองมากๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาดีๆมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าสมมติสนใจยังไงมา ลองทำความรู้จักกันเพิ่มเติม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสนับสนุนคุณโอริมิกันนะคะ ในส่วนของการเริ่มต้นการทำงานค่ะ คุณโอริมิบอกว่าต้องเล่าย้อนกลับไปในสมัยก่อน คือคุณโอริมิเป็นคนชอบฟังเพลงกับดู opening ของอนิเมะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดต่อฉากต่อฉากให้เข้ากับตัวเพลงเลยเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณโอริมิเลยค่ะ แล้วก็ เริ่มจากการตัดต่อเล็กๆลงช่องของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มทำงานสายนี้อย่างเต็มตัว และรับงานมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูผลงานของคุณโอริมิได้นะคะ มีทั้งผลงานเพลง ผลงาน MV PV ที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เผื่อเพื่อนๆมีอันไหนถูกใจก็สามารถเข้าไปสอบถามคุณโอริมิได้โดยตรงเลยค่ะ โอเค มาเข้ามากล่าวถึงตัว MV ล่าสุดตัว Thousand and More ที่ได้ทำงานกับคุณโอริมิกันบ้างนะคะ ตอนที่คุณโอริมิได้รับ brief จากซายะลงไปค่ะ ความคิดแรกที่เข้ามาของคุณโอริมิก็คือทุ่งหญ้าและหิ่งห้อยค่ะ เพราะว่าเพลง Thousand and More เนี่ยเหมือนกับตัวต้นฉบับก็คือจะเป็นเหมือนกับ ลักษณะของการเดินทางแล้วก็การจากลาใช่ไหมคะ ในส่วนของภาพที่ซายะได้ทำการสัมภาษณ์กับคุณอุ๋มไปแล้ว ก็มีเป็นแบบนอนบนทุ่งหญ้า นอนบนข้างๆดอกไม้หรืออะไรอย่างงี้ คุณโอริมิก็เลยนึกไว้แล้วว่าจะต้องมีฉากนี้ใส่ไปใน PV แน่ๆ เวลาที่คุณโอริมิค่ะดูอนิเมะแนวต่างโลกก็จะมีฉากตัวละครนอนดูท้องฟ้าแล้วก็มีดาวตกกับหิ่งห้อย บินด้วยตัวภาพอิลัสที่ซายะให้คุณโอริมิไปนะคะ คิดว่าฉากนี้ก็น่าจะเหมาะสมมากๆเลย และหลังจากที่ทำออกมาก็เหมาะสมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นไปตามที่ซายะ request มาตรง brief มากๆ ซายะแบบชอบในฉากนี้มากๆเลยค่ะ สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีสุดๆไปเลย ซึ่งก็เป็นผลต่อเนื่องมานะคะสำหรับความยากง่ายของการทำงานอันนี้ คุณโอริมิบอกว่าสารภาพว่าไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนเลยค่ะ อาจจะไม่รู้ story เท่าไหร่ แต่จาก brief ของซายะแล้วบวกกับเนื้อเพลงทำให้เข้าใจ story มากขึ้นมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยก็ดีใจที่ทำให้การทำงานของคุณโอริมิง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณอุ๋มด้วยที่วาดภาพออกมาได้ตรงใจกับซายะ แล้วก็มีการแบบว่า สื่อสารออกมาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์มากๆ การทำงานของเบื้องหลังทั้งสองคน แล้วก็ คนที่ทำ Mix and Mastering ด้วยคุณโคชมุก็คือช่วยให้ทำงานนี้ได้อย่างราบรื่น แล้วก็เป็นไปตามที่ต้องการจริงๆค่ะ ซายะไปแอบถามมาด้วยแหละค่ะว่าสิ่งที่คุณโอริมิชอบสำหรับการทำงานนี้คืออะไรนะคะ คุณโอริมิบอกว่าชอบเสียงของซายะด้วยค่ะ เขินอะ อันนี้เขินจริง อันนี้เขินจริง <chuckles> แล้วก็คุณโอริมิเป็นคนชอบตกแต่งฉากมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้เข้าไปดูใน MV Thousand and More ที่ซายะเป็นคน cover แล้วก็คุณโอริมิทำให้นี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าคุณโอริมิเอาใจใส่ในการ ตกแต่งฉาก แล้วก็ทำให้เข้ากับเนื้อเพลงได้ขนาดไหน ทำให้สื่อถึงอารมณ์ สื่อถึงเพลงที่ซายะอยากจะสื่อให้กับเพื่อนๆได้มากแค่ไหนเลยทีเดียว พอคุณโอริมิค่ะได้ภาพ Illust มานะคะ ก็คือสามารถนำ น้องซายะเด็กน้อยนะคะที่เห็นในภาพนี้เนาะไปเล่นกับหลายฉากได้เลย ทั้งนอนในทุ่งหญ้าหรือว่าเป็นให้ ซายะไปนอนลอยบนดวงดาวก็ได้ สามารถตีความได้หลายแบบมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานนะคะ ลองเข้าไปดูฉากต่างๆที่คุณโอริมิรังสรรค์ออกมาให้พวกเราได้ชมกันได้เลยค่ะ ในส่วนของการหาแรงบันดาลใจนะคะ คุณโอริมิก็บอกว่าจะ หามาจากคลิป original ค่ะ ก็คือตัวเพลง original ตัว Thousand and More ที่คุณโม ARP นะคะ ได้เป็นคนประพันธ์แล้วก็ทำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น MV แบบ 2D 3D หรือว่าใช้คนแสดง สามารถนำองค์ประกอบต่างๆมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำ PV ได้หมดเลย อีกอย่างก็อาจจะเป็นหนังหรือเกม ถ้าสมมุติว่าได้ธีมที่ตรงกับหนังหรือเกมที่เราดูอย่างเงี้ย ก็อาจจะนำองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เลย ยังไงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีความสนใจในสายงานนี้นะคะ หรือว่าอยากจะหาแรงบันดาลใจ ลองนำวิธี การหาแรงบันดาลใจของคุณโอริมิไปลองใช้ดูนะคะทุกคน สำหรับเคล็ดลับในการทำงานที่คุณโอริมิอยากจะแนะนำค่ะ ซึ่งเวลาที่ได้รับเพลงมาแล้วให้คิด ถ้าคิด story ไม่ออก คุณโอริมิแนะนำว่าให้ไปหาแปลเพลงมาดูค่ะ แปลเพลงคือยังไงนะ กรณีที่ไม่ใช่เพลงไทยเนาะ อาจจะเป็นเพลงที่แบบเป็นทั้งภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีคนนำเพลงมาแปลไว้เป็นภาษาไทยค่ะซึ่งเนื้อเพลงส่วนใหญ่จะช่วยเล่า story ได้เยอะอย่างเช่นเพลง Thousand and More นี้ก็มีท่อนที่ร้องว่าแสงแดดยามเช้าคุณโอริมิอะค่ะก็จะพยายามหาฉากแสงแดดให้เข้ากับเพลงหรือว่าเมื่อเจอเธอในฝันก็จะเป็นฉากดวงดาวให้ฟีลเหมือนความฝันนั่นเองค่ะ มาถึงในส่วนของผลงานที่คุณโอริมิชอบที่สุดนะคะคุณโอริมิบอกว่าชอบทุกงานเลยได้ไหมนะคะผมบอกได้ค่ะได้คือผลงานที่คุณโอริมิทำมาทั้งหมดก็คือเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานเลยไหมนะคะรักทุกผลงานรักทุกความพยายามของทุกคนที่ทำผลงานออกมานี้เลยเพราะว่าเจ้าของผลงานทุกคนน่ะทำผลงานออกมาได้เต็มที่มากๆ แล้วก็ทำให้คุณโอริมิเองก็อยากจะเต็มที่กับงานที่ได้รับมาด้วยนะคะอยากจะบอกคุณโอริมิบอกว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเก่งกันมากจริงๆคุณโอริมิก็เก่งเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแรงผลักดันเป็นผู้ที่รังสรรค์ทำให้ผลงานออกมาสมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไปมากๆเลยยังไงซายะก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณนะคะที่ทำให้ผลงานของทุกคนออกมาน่าดูน่าชมแล้วก็มีความสมบูรณ์อย่างงี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของความสำคัญสำหรับการทำงานในวงการนี้นะคะคุณโอริมิก็อยากจะฝากไว้ว่าคิดว่าเป็นไฟในการทำงานน่ะค่ะอยากให้ทุกคนใจดีกับตัวเองกันเยอะๆเติมไฟให้ตัวเองทีละนิดนะคะไม่หักโหมหรือรับงานจนเยอะเกินไปอันนี้ซายะเห็นด้วยเลยค่ะควรที่จะดูแลตัวเองเป็นสำคัญการบริหารเวลาการจัดการตารางตัวเองอย่าให้มาหักโหมในช่วงก่อน deadline ไม่งั้นก็อาจจะทำให้ตัวเองไม่มีเวลานอนพักหรือรับงานจนเกินไปก็อาจจะทำให้คุณภาพงานที่ออกมาไม่ดีก็ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันให้เยอะๆและพรุ่งนี้มาเริ่มไฟ ลุกการทำงานกันนะคะก็คือและหลังจากการทำงานค่ะซายะขอเสริมไปว่าทุกคนก็ควรที่จะมีอะไรตอบแทนตัวเองบ้างนะคะเป็นรางวัลตัวเองว่าเออฉันทำ project เสร็จแล้วนะฉันเป็นคนเก่งมากๆเลยยังไงอย่าลืมตอบแทนตัวเองเยอะๆด้วยนะคะทุกคน สิ่งสำคัญเลยนะคะที่คุณโอริมิอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆเร่เข้ามาฟังกันทางนี้เลยคุณโอริมิอยากจะฝากว่าให้ลงมือทำเลยค่ะให้ลงมือทำเลยคุณโอริมิเชื่อว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่ศูนย์อันนี้ซายะเห็นด้วยเลยครับถ้าหากวันไหนท้อไม่อยากทำแล้วก็ถอยออกมาพักก่อนเลยนะคะคือจิตใจของตัวเองเป็นสำคัญ หาอะไรที่ฮีลใจเติมพลังและกลับไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ เพราะคุณโอริมิก็เป็นเหมือนกันซายะเองก็เป็นเหมือนกันค่ะทุกคนมันจะมีวันที่เราเหนื่อยเราพักเราอยากพักเราท้ออะไรอย่างงี้เราก็ต้องแบบว่าเหมือนกับ เติมพลังให้ตัวเองเป็นสำคัญนะคะ อย่าลืมพักผ่อนกันให้เพียงพออย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้เลย อยากให้ทุกคนทำงานเพราะความชอบนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ทำเพราะความกดดัน อยากให้ทำเพื่อแบบ เรามีแบบ passion กับมันจริงๆ หรือว่าถ้าสมมุติเหนื่อยแล้ว โอ๊ย passion ไอเดียไม่มีแล้วยังไงก็ออกไปพักสมองหาไอเดียกันก่อน จริงๆแล้วนะคะ คุณโอริมิก็บอกไว้ว่าทุกคนมีความเก่งในแบบของตัวเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ซายะก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน อย่าฝืน อย่าพยายามทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ ถึงแม้ว่า มันจะยากสักนิดนึง แต่ถ้าสมมติเรามีความชอบ เรามี passion เนี้ย มันก็จะมีความท้าทาย และเราก็จะเอาชนะกับตัวเอง แล้วก็จะภาคภูมิใจกับตัวเองในที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องทางการติดตามนะคะ กับคุณโอริมิ มี 2 ช่องทางค่ะ ก็คือทาง X นะคะ @orimi_meruko ค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาโพสต์คุยเล่น แต่คุณโอริมิก็ลงงานอย่างสม่ำเสมอแน่นอน สำหรับใครที่อยากชมผลงานที่ผ่านมาของคุณโอริมินะคะ แนะนำให้ไปที่ช่อง YouTube เลยค่ะ @orimi9299 นะคะ จะมี playlist ผลงานในแต่ละปีมาให้รับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอสัมภาษณ์พิเศษนี้นะคะ เราได้มาทำความรู้จักกับคุณโอริมิมากขึ้น ดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณโอริมิมากเลยค่ะ ซายะภาคภูมิใจมากๆกับคุณโอริมิคนเก่งของเรานะคะ ที่รังสรรค์ผลงานดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันตลอดเสมอมา แล้วก็เป็นบุคคลที่ ทำให้วงการวีของเรานะคะ มีความสำเร็จแล้วก็มีผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆชมได้มากขึ้นแบบนี้เลยเป็นบุคคลเบื้องหลังที่ขาดไปไม่ได้จริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆให้การสนับสนุนคุณโอริมิกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็ยังไง ถ้าสมมติสนใจผลงานสามารถเข้าไปคุยกับคุณโอริมิได้โดยตรงเลย วันนี้ซายะขออนุญาตลาไปก่อนกับบทสัมภาษณ์พิเศษนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกับบทสัมภาษณ์พิเศษถัดไปว่าจะเป็นใคร มาฝากติดตามกันในวิดีโอถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ซายะขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ ยังไงอย่าลืมดูแลตัวเอง พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย